นะโมตัสสะพะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมพุทธายะภา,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 าพุทธาไตรัตนญาณมณีโนภระสีสาหัสสะสุขันมาพุทโธธัมโมสังโฆยะทาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจามหาเถรงอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังคปูเชนิอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูเชยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังอภิปูเชยามะ อิมินาสกาเรเณสังังอภิปูชยามะอราหังสัมมาสัมพุทโผควาพุทธังภักวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภักวตาธโมธมังนัมมัสามมสุปฏิปันโนภะกวโตสาวกสังโคสังฆงน้มมามี มยังทันเตวิสุงวิสุงรักขณะทายาเตสลเนนะสหปัญจาศิรานิยจามาทูตียัมปีมยังทันเตวิสุงวิสุงรักขณะทายาเตใสลเนนะสหปัญจาศิรานิยจามาตาติยัมปีมยังทันเตวิสุงวิสุงรักขณะทายา ปีศาลนนะสหาัญจาชิรานิยาจามะพุทธังสลนังคาชามีธรรมังสลานังคาชามีสังฆังสลนังคาชามีทูติยัมปิพุทธังสลานังคาชามีทูติยัมปิธรรมังสลนังคาชามีทูติยัมปิสังฆังสลนังคาชามี ตาติยมปีพุทธังสลงนังคาชามิตาติยปมปิธรรมังสลงนังคาชามิตาติยมปีสังขังสลงนังคาชามิปานาติปาตาเวรมณนีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิอธินาทานาเวรมณนีสิกขาปัทังสัมมาทิยมิ กาเมสุวิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมชาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ Nidipiso pakawa arahang sama-sama puto wicca carana sampano, Sukatoro kawidu anu taro purisata masarati, Sata dewa สว,วะคาโตพะเขาวตาธรรมโสันทิทิโกอาัคาริโกเอหิปัสสิโกโอปันัยโกปัจจตังเวทิตาโฟวิญญูหิตสุปฏิปันโนภระเขวโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภระเขวโตสาวกสังโฆ ยาญาปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิ่ัางจตาริปุริสิยุกานิอัตตาปุริเสบุคฆาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ

ธานาทิดำม,มวิจินาชิตวาวมุนิโตตันเตชะสาวา,ต,า,ต,า,าวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกาม,มาบิุทธิตดสาปาราติงโครามปนาระวะัมมาธรรมธาทายากทัง ฐันเตสุทันต,นตวิธีนาชิตตาวามุนิโตตันเตเฉชซาภา,าวตุเตชิตยังมังคา,ารานินราทิเริงกับเจ้ร่างอติมาจะผู้ต่งทางวิจากกมรมสเนววสุทารุนันตเม่ตามผู้เสตวิธีนาชิตตาวามุนิโตตันเต เาะวาตุเตจิยัมังคารานิโอเคตะขากรมติหาตัสุธารุนันตังทาวติโยชนะปะทังพูลิมาระวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตวามุนิโตตันเตจสาภาะวตุเตจิยัมังคารานิ าตัตวานากา้มุจราคิวกาพินยาจิตจายะทูตัวจนังเชยกายามัมเชสันเตเนโสมวิตินาจิตาวามุนิโตตันเตจะสาภาวะุเตชิยมังคารันิสัจจังวิหายมามติสจัจกวาทะเกตุงวาทาบิโรติตมัมนา त्यान्धभूतां पाण्या पथि प्रचलितौ जितवामुनिन्दौ तान्त्रे च सा भवतु ते श्रियमङ्घवाणि นันโทปนันตบพุชักทางวิปุถังไม่ถิดปุตเตนะเทนะพุจเคนะขมาปยันโตอ,อิตูป,ปเทสวิธินาจิตวามนุนิโตตันเตจะทาบว่ตุเตชื่อแงคารานะทุคาทิติพุชเคนะสุาทตตาธัง อามังวิสุทธิจุติเมตทิภากาปิธานังยานาคาเทลวิตีนาจิตาวามุนิโตตันเตชฉสสาวาตุเตชยมังคาราน เอตาปิพุทธชัยมังคาราตคท,ท,ท,ทาโยวาจนโนจินาจิเนสลเตมตันทีตาวานะเนกาวิวิธานิจุป,ปาตวานิมุกังสุตัอาทิขเมยญยโรสัญัยมหาการุณิโกนาโธหิตายสาพปานินา ปุเรตว่าปารมีสาพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนซาเจวเชนะโหตุเตชิยมังคะรังสยันโตโพธิยามุเรสักายานังนันทิวาทะโนเอวังตวะวิเชโยโหิเชยาสุเชยมังคะเร อัปราจิตปัล,ลังเกสิเสภะวิปุคะเลอภิกสเกศาภูธานังอาคาปโตปโมทตติสุนัขตังสุมังฆลังสุปปา,าตังสุหิตังสุขโนสุสมุตโตจารยทังพัมมะจาริสุ ปจจักีณากายกรรมังวาจากรรมังปจจักีณาปจจักีณามโนกรรมังปณิทิเตปจจักีณาปจจักีณานิกตะวานรพันตะเถปจจักีเนพาวตุสัพังมังคารังรักขันทุสาเปเทวตาสัพาพุทธานุภาเวนะสัทธาโสเทะภะวันตุเต ภาวัตุสาพมังคารังราคาจุสาปเทวตาสาภาธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทีพาวันตุเตภาวัตุสาพมังคารังราคานทุสาปเทวตาสาภาสังขานุภาเวนะสัทธาโสทีพาวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทรงสิท่าทรงสมุรยะทรงอากาศพุทธังแควค้ธาธรรมังแควค้าสังฆังแควค้าสัตูไพพานวินาสันตินา,าปปนกาโรคคูกุสันโทสิรมะเชโมการโรคโกนาคัมโนนานาจเตทุธกาโรคสโพพุทโธจัทเวนเต ทาคารุสีสักยามุนีโคตมโมยกันเนยียคารุอริยเมตยโยชิวะทิเตปัญจพุทธานัมมามิหังพุทธาบูชามาหาเตชาวันโตธรรมมบูชามาหาปัญโยสังคาบูชามาหาโพคาวะโหาระาหังพุทโธสิติสโสปะกวานัมามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสังโพทิมุตตะมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมะจตังปวัตตยิเอเตนะสจวเชนะโหตุเมชยมังคารังพุทธังธรรมังสังฆาติกันตังมริณการปานาติการสารพัดกันพุทธังอารหังจังังพาเวสัมปฏิชามิเมสัมผู้ขา สัพพาหาระรติเตสัมมามุขายาระนาอาระอรหังกุศลาธรรมมาสัมพุทโธท,ทุสันโนะโนมกูชายะอุตตกาโมระเภปุตตังธนกาโมระเภธนังอจิกายะกายายายาเทวานังเปียตังสุตวะนิติปิโสปะคกวาญารา,าชานโนทาเวสุวรรณนมรณะสุขังอารังสุขโตนะโมกูชายะ เสยาสนาตตาพุทธาเชตวามารังสวาหาันังจตุสจาสพังและสั่งเยปิวิงสูนราสภาตันหังกราจะโยพุทธาอตวีสตินายกาสัพเพบริตาไมาหังวัเเตเตเตว,วิสลาศีเสบริโตไมหังพุทโธธรมโมเทวิโรจเนสังโคบริโตไมหังอุเรสภา,าคุนาตโร อาเทเยเมอนุรุทโทสาลิปุตโตจัมทาคิเนโกนทันโยปฏิภาคกษตมิงโมคาราโนเจวังมเกทาคีเนสวเนไมหังอาสุงอนันธราฮุโรกาสโปจะมาหานโมอุพาสุงวามุโสเตเกเกสันเตปฏิภาคกษตรมิงสุริโยปพังคารุมิสินโนชิริสัมปันโนโสภิโตมุนิกุกัลโว กุมาลกักจโปโธเทรโรมเหษส,สววจจหีจิตวาตะโกโสมัยห่างวัฒเนริจักปฏิฐาสิกุนาตะโรอุนโนอุริมาโรเจา้าปาลีเน,นเิสิวลีเทราปัญจัยเมชาตานรา,าเตติลกัรมะมมัเสษาชิติมหาเทราวิชิตาชิน,นสาวกา เอเตสิติมหาเทรราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาเชียและเตเชนอางข้ามันเคสุสันติตาลาตนาโุรโตอสิทธิเนเมตสุตตกังท้าชา,า,ชาตทางปัจโตอาสิวามีภูริมาราตะกังคันดามาราบริการจะอาตานาเถสุตตกังอากาเสฉะนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานนาวนสัญญุตายสัตตปาการรังกตา วาตาปิตาทิสันชาตาพาหิและเชตุปัตถะอาเสสาวินยัญญตัวนาตะชินเตชะวาชะโตเมสกิจเจนะสะตาสัมพุทาปัชเลศชินาปัญชะลามัจฉันหิวิหารันตังมหิเตระสัทธาปะเนตุมังสเพเจมหามุจฉาสปา อิเจวะมันโตสุขุโตสุลโคชินานุภาเวนะชิตุปตะโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตระโยงสัทธรรมานุภาวะปาริโตจารามีชินาปันเฉลตินาอานาอุนามะมะอูมะอุมะนาอานาอามาอูอูนาอุมะอัอิติมามมีมามู่นูมามีมาหมามานามาภะทะ ยาสาลุภาวะโตยักานเนวัตาเสนทิพิสนนงยมีเจวานุชนโตราตินทิวามววตาน,มานิโตสุขังสุปฏิสุโตจัปปะันจินจินะปาสติเอวามาทิคุณูเปตังปริตังตังพนามเฮ <c oughs> ระเียมาทะกุศเลนยันตังสันตังปะทังอาทิสเมจะสกุลชูจะสุชูจะสุวชูใจสามุตอนติมานิชันตุสกุลจะสุวโรจะอาปะเกจ भवान् तुखिता เยเกติปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวสเสสาทิตาวายมหันตาวามัจิยาลสกาอนุกัตุราทินทาวายจารทินทายเจตุเรวสานเตียวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตา भवान् सुखिता तान् परो पराणि कोपे जनातिमलेधकाचिनं किञ्चे पया रो सनापतिकसंज्ञानायमान्यासु कमे माता यथा निताम् आयुषाय कपोतमनुरा हे वां पिशाप्रभुदुमानसम्भोये อภริมาณังเมตังจะสาปโลกสมิมะนิสัมภะวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยานจะสัมภานะอเวรังอัศปัตติตินทังจะรังนิสิโนวาสยานโนวะยาวตาสวิคตมิโตเอตังสติอธิเจยพัมเมตังวิหาร ทิฏมาอุทินทินจานปุปัคคา,ามสีรวัตภาสนนสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคธนในาชาตุคาปเสยยังปุเนเรติติผู้ทำเมตังจิตตังมามาผู้ทำผู้ทำนุภาเวนะธรรมเมตังจิตตังมามาธรรมะธรรมานุภาเวนะ สังฆาเมตังจิตตังมาหมายสังฆาสังฆานุภาเวนะกายกรรมังวจิกรรมมังมโนกรรมังสาจิจกรรมังอสาจิจากรรมังขมัตุเมอโหสิกรรมังภวตุเมกรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยลงเกิดทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุาทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุส,ศสรศาสว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวททั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสศกรรมในกรรมนั้นทั้งพวกขอให้ทุกทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวททั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอโหสิกรรมให้ทุกๆท่านในึ่งสิบยกถวายพระพุทธเจ้าเวลาแพร่ทานขอจงลดใจให้ทั้งเรานกรรมีเมตตาถิงจิตเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวงกรรมต่อกันตลอดไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐาน ที่ถูกมาตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาณทั้งพวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้งางกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพมใดก็ตามข้าพเจ้ายินเดียโหชิกมให้ขอถอนความอาฆาตความแย <ใน S 2> บายและคำจัดแช่งในทุกชาติทุกพบขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำจับแช่งของผู้ชนของเจ้ากรรมในเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทางครอบครัวตลอดจนวงสาพญายักษ์ภูมิปการและคุณเพื่อและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญน้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์ใหญ่ได้แกลความเจ็บไข้ใหญ่ได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงเสริมสิ้นหายไปปราถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล ขอให้สิ่งนั้นจงพันสําเร็จจงพันสําเร็จจงพันสเานสเร็จเถิด <c oughs> อีมานิปัญจสิกธาประธานนิสมาธิยามิอีมานิปัญจสิกธาประธานนิสมาธิยามิอีมานิปัญจสิกธาประธานนิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทธระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งญาตของข้าพเจ้า ขา ka o, ka o ้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธรรมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งเถิดกของข้าพเจ้าอาหารชุกิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารนิทุกโโโมิขอให้ข้าพเจ้าจงป่าสจากรทุกอาหารอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงป่าสจากเวก อาหังอภยาปโชมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบากอาหังอนิโกมีขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคสุขียาตานำปริหารามิจงรักษาตนนี้มีความสุขตลอดกาลนาน,นเชิญอีมินาคุญยกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาปัิสนารรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระรหันสาวกภรรยาผูคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเ,เป็นมหาบุญมหากุศลมหาบรมีอุญนุนขังชูปุญปญบ,บิดามัรดาควาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดจังเพื่อนบริวารสัพพ์สัพพวิญญาณทั้งหมด เจ้าพระเจ้ากำในเวททั้งหลายให้หลุพคนจากถูกประสบแปลความสุขนี้ขึ้นไปและขอที่มหาบุญมาหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกโลกทุกนามทางยี่สิบชั้นพมโลกหกชั้นเทวโลกมนุษโลกมารโลกยมโลกเบืมองงสิมีนรกเป็นสุรกายสัตว์ระชาและในเหมือนโลกกทถากับวิเศษจักรวัลทุกขอบตรงมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อ่ามนุษย์รูปวิญญาณในวิญญาณและสับจัทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งซีบตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพระเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรึิงกันและกันเลยอย่าได้เป็นเวรึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิไม้มติดต,ต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสัรพสิ่งจรงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกันบที่ข้าพระเจ้าจะพึงได้รับเกื้อเเิน ด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาพระมีนี้จงเป็นพระปัจจัยมิใส่นำส่งให้ท้าวเจ้ามิสดสิริตัวมีปัญญาลุกคิดมีปฏิพันธ์ลอยวิบเฉียบแหลงว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมพบความสุขความเจริญทางการงานการเงินครอบครัวความรักพบจุดบริสัและยเวรกรรมท้งพวงโมทนาสาทุโมทนาาสาทุโมทนาสาธา